สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตก็มีการทดลองสนุกๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับ คือ แต่คลิปนี้พี่กิตไม่ได้พาทุกคนมาทำตูมตามนะครับ เพราะว่าเราทำตูมตามกันมาเยอะแล้ว เรามาทำการทดลองน่ารักน่ารักหน่อมแนมกันดูบ้างนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าพี่กิตจะทำการทดลองอะไร นี่เลยครับทุกคนเมนทอสแล้วก็ Pepsi ทุกคนคงอาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะครับ ที่หลาย ๆ ช่องเขาทำกันที่เอาเมนทอสมาใส่ Pepsi เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ทุกคนว่ามัน จริงอย่างที่เขาทำกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยครับทุกคน โอ้โหดูสิทุกคน พุ่งแรงมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เกดลองกินให้ดูนะครับ โอ้อร่อยอยู่นะทุกคน เอาละครับทุกคนเมื่อกี้พี่กิตได้ลองกับ Pepsi ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกับโค้กดูบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าโค้กกับ Pepsi อะไรจะพุ่งขึ้นสูงกว่ากันนะทุกคน โอ้ทุกคนดูนี่ดิ พุ่งขึ้นแรงทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โห ดูดิทุกคน ยังทำปฏิกิริยากันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองชิมดูนะทุกคน มีรสชาติของเมนทอส เยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกคน ยังไงบ้างครับทุกคนพี่กิตก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของพี่กิตนะครับสำหรับการทดลองเมนทอสกับน้ำอัดลมนะครับ ทุกคน คือแต่พี่ก็เตือนมาอย่าซื้อมาทำเล่นดีกว่าครับ ทุกคนเสียดายตังค์นะครับ เมื่อกี้ก็หมดตังค์ไปเกือบ100 บาทนะครับ แต่ก็เพื่อความสนุกนะครับ ทุกคนถ้าเราไม่ทำการทดลอง เราก็จะไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับเอาละครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กิตไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่กิตก็มีคลิปสนุกๆมาฝากทุกคนอีกแน่นอนครับบ๊ายบายครับ